สวัสดีครับเดี๋ยวผมท้อ Jungle Creative นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณริมทะเลนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ริมทะเล ตอนนี้ผมก็ได้ออกทะเลมาแล้วนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณริมลำธารนะครับ หรือว่าลำธารในป่านะครับผม และตอนนี้เนี่ยผมหิวน้ำมากๆ แต่ว่าผมยังคงจะดื่มน้ำจากลำธารนี้ไม่ได้นะครับ ทุกคนเห็นว่ามันใสใช่ไหม นี่นะ มันใสมาก แต่เราไม่รู้ว่าในน้ำนี้นะครับ มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียปรสิตหรือพวกพยาธินะครับผม ซึ่งผมไม่อยากจะดื่มแน่นอนนะครับ ดังนั้นแล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาทำอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือทำเครื่องกรองน้ำนะครับผม โดยที่ผมจะใช้วัสดุจากธรรมชาตินะเอามาทำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่หินทรายแล้วก็ถ่านนะครับผม ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำเครื่องกรองน้ำครับ โอเค เรามาดูกันว่า ผมจะมีวิธีการทำยังไงนะครับผม เพื่อจะกินน้ำจากลำธารนี้ได้นะครับ เห็นไหมโอเค เดี๋ยวเราไปหากันดีกว่าครับ ไปลุยกันตอนนี้ผมไม่ได้ไม้ไผ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้ไผ่เนี่ยมาผ่าครึ่งแล้วผม แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงน้ำตกนะครับ อันนี้นะ ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันไหลมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ผมจะเอาตัวกรองน้ำเนี่ยไว้ตรงนี้ เพื่อให้มันกรองตรงนี้แล้วก็ผมจะได้เอาน้ำสาดข้างล่างนะครับผม ให้มันทำนี้เนี่ยการทำการที่เราตักน้ำขึ้นมาแล้วก็ให้มันตั้งแล้วมันไหลเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็ช้านะครับ ผมจึงใช้ประโยชน์จากน้ำตก ให้มันไหลมาตามทางนะครับผม แล้วก็อ่าที่บอกไปนะครับ เอาเครื่องกรองน้ำไว้ตรงนี้นะ แล้วจะลองน้ำใส่ไว้ข้างล่างนี้นะครับผม โอเค เราก็ทำการผ่าเลยแล้วกันเนาะ ให้ทุกคนดูไปพร้อมกันนะครับว่าทำไงบ้างนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ทำรางน้ำแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ แค่ทำไว้ก่อนเพื่อกะระยะนะครับ และตอนนี้ผมก็กำลังทำตัวกรองน้ำนะครับ สังเกตว่า มันมีไม้ไผ่อยู่สองข้อนะครับ นี่กับนี่นะ อันนี้ผมจะไว้ใส่ทรายล้วนๆนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ ผมจะเอา อ่าถ่านใส่ด้วย แล้วก็พวก กาบยาต่างๆนะครับ แล้วก็หินใหญ่ แล้วก็ใส่อีกทีหนึ่งนะผมเพื่อให้ มันไหลมาเป็นขบวนการนะครับ จากใหญ่เล็กแล้วก็เล็กมากนะผมจนออกมาเป็นน้ำสะอาดนะครับ ตรงปลายนี้นะ โอเคแต่ก่อนอื่นคือ อ่าผมจะตัดตรงนี้ครับ บางนี้ออกให้เป็นร่องเพื่อที่ผมจะยัดพวกไส้เข้าไปได้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมจะยัดไส้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันยาวเกินไปผมเจาะรูไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่ม กระบวนการต่อไปครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำรางน้ำของผมมาเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยต่อไปจากน้ำตกมานะครับผม ไหลมาเรื่อยๆนะครับ ลักษณะเป็นธารมาอย่างนี้นะ แล้วก็ตกมาตรง อ่า อันนี้คือกระบอกกรองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาพวกทรายแล้วก็ <coughs> พวกถ่านนะมาไว้ในนี้เพื่อ เป็นตัวกรองกระบวนการสุดท้ายนะครับ แล้วผมจะเอาน้ำตรงนี้ไปกินนะครับผม หรือว่า จะเอาน้ำตรงสุดท้ายเนี่ยไปบริโภคนะครับ โอเค ตอนนี้สังเกตดูว่า มันใสนะครับ แต่ว่าจะมีพวกตะกอนอยู่นะ มีตะกอนหรือพวกเศษต่างๆอยู่นะ เห็นไหมครับ เนี่ย มันยังไม่สะอาดพอที่ผมจะ ทำการดื่มได้นะครับ ดังนั้นแล้ว ผมจะไปเตรียม หาอุปกรณ์ที่จะมาทำกระบอก เครื่องกรองน้ำผมดีกว่านะผม โอเค ตอนนี้ก็ทำรางเสร็จแล้วนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ความจริงแล้วถ้าหากว่าเรามีสำลีนะครับ เราก็ใช้สำลีเนี่ยมาแทนพวกนี้ได้นะ แต่ในกรณีที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ลักษณะแบบนี้ได้นะผม คล้ายๆกับกากมะพร้าวนะครับ เพื่อเป็นตัวกรองกระบวนการสุดท้าย ก่อนที่เราจะเอาไปบริโภคนะผม ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายๆสำลีนะ คือว่าเป็นกากเป็นใยนะครับ ช่วยดักจับแล้วก็พวกขี้ฝุ่น พวกอ่า เศษนู่นเศษนี่ได้นะผมระดับหนึ่งนะ โอเค ผมก็จะเอาอันนี้ ไปใช้ด้วยนะครับ จากต้นพวกนี้เลยนะครับ จากพวกใบเต๋าก็ได้นะครับ หรือว่า อ่าใบที่เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ถ้ามีมะพร้าวยิ่งดีเลยครับผม เราก็ใช้ ลูกมะพร้าวเนี่ยเอากากของต้นลูกมะพร้าวมาใช้จะดีมากนะครับ โอเค เราก็จะหาสักพักหนึ่งแล้วก็เราจะไป หาถ่านต่อนะครับ โอเค โอเคท่านนี้นะครับก็คือ ถ่านของผมนะครับ ที่ผมจะเอามาเป็นไส้กรองน้ำนะผม เนื่องจากว่า สภาพป่าแบบนี้นะครับ เราหาพวก ไม้เนื้อแข็งค่อนข้างจะยากดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไม้ไผ่นะครับเอามาทดแทนได้นะผมขอให้มันเป็นคาร์บอนนะครับหรือว่าเป็นถ่านนะ แล้วจะไม้ไผ่เนี่ยไปเผาแล้วก็ ให้มันเกิดถ่านนะผม โอเคไปดูกันครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ถ่านแล้วนะนี่นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือว่ามันจะทำหน้าที่ในการกรองกลิ่นแล้วก็ดับกลิ่นนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับผม แล้วก็จะช่วยดักจับพวกแบคทีเรียบางส่วนนะครับ โอเคนี่นะ ใช้ได้นะครับโอเคสวยนะ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะเอามา ทำเครื่องกรองน้ำแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ทำกระบวนการต่อไปครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ในการที่จะทำเครื่องกรองน้ำมาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่า ในเครื่องกรองน้ำของผมเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะผมนี่เลยเริ่มจากข้างบนเลยนะครับมาเริ่มจาก step แรกเลยนะก็คือหินใหญ่นะครับผม หินใหญ่ลงมาก็จะเป็นพวกทรายนะครับ ทรายแล้วก็หินใหญ่ทีนึง แล้วก็เป็นทรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ต่อด้วยถ่านหรือว่าคาร์บอนนะครับผมช่วยดับกลิ่นนะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือนี่ครับฝอยละเอียด จากพวกใบตาหรือว่าจากต้นที่เป็นเหมือน กากมะพร้าวก็ได้นะครับหรือว่าถ้ามีสำลีก็เป็นสำลีก็ได้นะครับผมเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็จะออกมาเป็นน้ำสะอาดนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมจะเอาบรรจุไว้ในกระบอกไม้ไผ่อันนี้นะครับผมบ้องนี้นะ เพื่อให้มันไหลมาตาม step นะครับ ไหลมาจน มันสุดเป็นน้ำสะอาด นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการใส่เข้าไปนะครับผมโอเค ตอนนี้ผมก็ได้เอาพวก ชิ้นส่วนต่างๆหรือว่า องค์ประกอบในการทำเครื่องกรองน้ำเนี่ยใส่เข้าไปข้างในหมดแล้วนะครับ ผมบอกแล้วกันว่าน้ำยิ่งไหลน้อยยิ่งกรองได้สะอาดนะครับผมโอเคเรามาลองกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ระวังบนแท่นนี้เราเตรียมไว้นะครับ โอเคครับตอนนี้ที่กรองน้ำของผมก็เสร็จแล้วนะครับรวมถึง รางน้ำไหลนะครับและตอนนี้ผมก็มี นี่ครับนี่คือแก้วผมนะ แก้วที่สำหรับเอาไว้ ตวงน้ำดื่มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างน้ำที่กรองแล้วกับน้ำที่ไหลมากับลำธารแล้วก็น้ำที่อยู่ข้างล่างนะครับเรามาดูกันว่า สามอย่างเนี้ยพื้นที่สามพื้นที่เนี้ยน้ำตรงไหนจะสะอาดกว่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเทก่อนแล้วกันนะเทออกก่อนนะ โอเคเห็นมาพร้อมเห็นชัดๆนะครับ ดูนะผมกรองอยู่นะ โอเค หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราจะพึ่งที่จะดื่มทันทีนะผมเราต้องรอให้ น้ำเนี่ยมันล้างไอ้พวกข้างในออกก่อนนะครับพวกตะกอนที่มันค้างข้างในเนี่ยที่ระหว่างเรากำลังทำเนี่ย ให้เราออกให้หมดก่อนนะเนาะคือสามสิบนาทีนะครับผมแล้วเราจึงจะเอามาตวงแล้วก็ดื่มได้นะครับไม่งั้นเนี่ยยังมีเศษตะกอนหลงเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาไปแล้วประมาณสามสิบนาทีนะครับก็เลยทำการทดสอบแล้วก็ลองทุกคนดูว่า มันจะใสขึ้นมาจริงๆไหมแล้วก็ดื่มได้จริงๆหรือเปล่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เห็นแล้วนะครับว่าน้ำที่ผ่านกระบวนการกรองเนี่ยใสมากๆรวมถึงไม่มีฝุ่น ไม่มีเศษตะกอนเศษ ใบไม้แล้วเข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะครับแต่เรามาชิมดูว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะ นี่นะครับใสมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราชิมดูนะ อืม อืม อร่อยมากอร่อยมากครับผมนี่นะเดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อนะ นี่คือสดๆนะครับ โอเคเต็มนะครับมาผมจะกินให้ทุกคนดูแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โหรสชาติ เหมือนน้ำเปล่าเลยครับทุกคน อือหือ อร่อยมากมาเดี๋ยวเราจะทดสอบตักน้ำจากลำธารนี้นะครับ นี่เลย นะ อ่าข้างล่างหน่อยเดี๋ยวทุกคนอาจจะคิดว่ามันอยู่ตรงใกล้แหล่งน้ำเกินไปเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ผมจะตักน้ำจากจุดตรงนี้นะครับจุดที่น้ำนิ่งๆหน่อยนะ นี่นะครับ โอเค โอเค โอ้โห ผมบอกเลยว่าดื่มไม่ได้นะครับ ตะกอนค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วก็มีเศษอะไรไม่รู้นะครับเต็มไปหมด โอ้โห นี่แหละคือเหตุผลที่ผมต้องกรองน้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับเราจะทดสอบน้ำจากที่เรากรองจากลำธารหรือว่าแม่น้ำมาโดยตรงนะครับผมจากน้ำตกนะครับเรามาดูกันว่าน้ำตรงนี้จะใสเท่ากับที่เราผ่านกระบวนการกรองหรือเปล่านะครับผม นี่นะล้างนะครับ โอเค โอเค โอ้โหใสอยู่มากครับ แต่ว่ายังพอมีตะกอนอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ จากที่เราเทียบกันแล้วเนี่ยสามอย่างนี้นะครับ น้ำที่เราผ่านกระบวนการกรองน่ะใสที่สุด เพราะว่า มันมีกระบวนการหลายขั้นตอนนะครับก่อนที่มันจะออกมาเป็นน้ำสะอาดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเครื่องกรองน้ำของผมในครั้งนี้นะครับผมบอกแล้วว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับเพราะบางพื้นที่เราไปอ่ะมันไม่สามารถที่จะมีทรายนะครับถูกไหม มันไม่มีทรายหรือว่าไม่มีไม้ไผ่เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ซึ่งผมจะทำเป็น อี พี ต่อไปนะครับว่าเราควรจะทำยังไงถ้าเราไม่มีไม้ไผ่นะครับ โอเคสำหรับ อี พี นี้ทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วว่าทำยังไงบ้างซึ่งเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันไม่ยากนะครับอุปกรณ์หลักๆก็มีแค่ประมาณ สามสี่ อย่างเท่านั้นนั่นก็คือกระบอกไม้ไผ่นะครับสำคัญมากแล้วก็ทราย ทรายแล้วก็หินนะครับหินที่ขนาดใหญ่หน่อยนะประมาณนี้นะ อ่าประมาณอย่างนี้แล้วก็ สำคัญก็คือถ่านหรือว่าคาร์บอนนะครับเพราะว่าคาร์บอนเนี่ยมีคุณสมบัติในการที่จะดัก พวกแบคทีเรียฆ่าเชื้อแล้วก็ไม่ใช่ฆ่าเชื้อดักแบคทีเรียแล้วก็พวกสิ่งแปลกปลอมนะครับรวมถึงดับกลิ่นด้วยซึ่งสำคัญมากๆนะครับผมแน่นอนว่าถ่านเนี่ยเราสามารถหาได้ง่ายๆครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไม้เนื้อแข็งหรือว่าไม้ไผ่ก็ได้นะครับก็ช่วยใช้ได้เหมือนกันแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ อ่ากากใยนะครับเราสามารถใช้พวกใยจาก ไม้ไผ่ก็ได้หรือว่าทำใช้จากพวกต้นเต๋าใบเต๋า อ่าอะไรต่างๆที่ลักษณะคล้ายๆกับของผมนี่นะที่ผมมาให้ทุกคนดูเนี่ยก็สามารถจะช่วยใช้กันได้นะครับถ้าหากว่ามีจริงๆเราก็สามารถใช้นี่ครับ เสื้อ เสื้อผ้าของเรานะครับเราก็สามารถใช้เสื้อผ้าของเราได้นะครับผม โอเคถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Jungle Creative ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย น้ำสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมปราศจาก แบคทีเรียแล้วนะครับหรือว่าสิ่งแปลกปลอมแล้วนะครับ